ในวันที่11เมษาปี2 0ง3นมที่ผ่านมาปรสาชาชสนผู้ได้หาผลกระทบจากเส้นทางบานดงสวสดิ์เมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์ได้อัดคลิปวิดีโอโพ์ลงเฟซบุ๊กเพื่อฝากไปถึงภาคส่วนเกี่ยวของให้มหาพิอพสอบซ่อมแต่งเส้นทางดังกล่าต่อกับปัญหาหนีสำนักข่าวไ f เได้ติดตามปัญหาของปรสาชาชส่วนและได้รายงานถึงปัญหาเส้นทางดังกล่าวในวันที่13เมษาปีนปี2 0า3ว่า ประซาซนที่อาศัยอยู่สองขางทางบ้านดุงสวัสดเมืองศรีสัตนานกนครหลวงเวียงจันทร์ต้องกระเซินกับปัญหาขีฝุ่นที่เกิดจากการสัญจรไปมากของรหลดยูเป็นประจำและประซาซนก็นต้องเอาน้ำมโหสเส้นทางเพื่อให้ขีฝุ่นที่เกิดจากเส้นทางดังกล่าวลดน้อยลง ภะษาส่วนกาวาเส้นทางดังกาวเป็นคุ้มเป็นบ่อนาฝนเส้นทางเป็นบวกเป็นตมหมนาห้อนเส้นทางก็เป็นฝุ่นสางความยุ่งยากเหตการป์ภาาส่วนผู้สัญจรไปมากและระษาส่วนที่อาศัยอยู่สองข้างทางดังประษาส่วนอยู่บ้านรงสวัสดิ์ทานหนึ่งกาวนวันที่13เมษาปีนปี2023ที่ผ่านมาว่าเจ้ากระโจมหลายอยู่ละบากที่สุดแล้วมันยามฝุ่นมันยามห้อนจริงๆแล้วมันมีแต่ขี้ฝุ่นกับละบากแต่ยามขี้ฝุ่นแต่ว่าใช้ผ้าปิดปากเอาไหลตลอด ทานเก่าอีกว่าเสินทางดังเกา่าแมนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างเสินทางที่คอ้นกกีตที่สร้างมาได้เกือบ6ปีแล้วแต่เสินทางดังเก่าก็ยังสร้าง,งบ่สําเร็จ เส้นทางเคิงหนึ่งแมนถือปูด้วยค้นขีดส่วนอีกเคิงหนึ่งแม่นเอาดินแดงมาเทเพื่อเหให้เส้นทางสูงเท่ากันประชาส่วนยุบานดงสว่างอีกทานหนึ่งกาว,วาฝุ่นที่เกิดจากเส้นทางดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาส่วนยิ่งปัจจุบันยูนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีปัญหาหมอกฝุ่น PM 2.5เพิ่มขึ้นมาอีกดังนั้นจึงอยากให้ภาคส่วนเกี่ยวของลงมาสอมแปลงแสร้างเส้นทางนี้ให้สำเร็จ มันก็บม่ดีสะโปรปดห่ะแหละมันก็มีเป็นแพ่ปุ้นแพ้อย่างเป็นเป็นไข้ไงที่เป็นพุงแค้นี่ที่ปุ้นนี้คือคือมันจะอย่างงาี้อยากให้กะเจ้าลงมาเฮ็ดให้มันแล้วห่แหละเฮ็ดทางปู่ขอนกินให้มันแลว้วเพราะว่ามันลำบากเวลากะเจ้าเที่ยวเวียเที่ยวงานเนี่ยแหละกะเที่ยวเฮียนนะทานเกาอีกว่าในระยะที่ผ่านมาประชาชส้นเคยระดมเงินกันมาสมแปลงเส้นทางที่เป็นคุ้มเป็นบอแล้วแต่กะใส่ได้บอดดวนเส้นทางดังเกากะกับมาเปเพออีกคือเกา ต่อกับบัญหาดังกล่าวเจ้าหน้าที่อำนาจการปกครองบ้านกาวามีการส่อมแปลงแล้วและขันบ้านก็ได้ส่งเรื่องไปหาขันเทิงเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนแล้วดังเจ้าหน้าทีทาา่ท่านหนึ่งกาววาก็มาเป็นมันก็ได้ซ่อนนั่นแหละคุณก็จาก็ว้าวรมณ์กันแล้วมันก็ไปตามขั้นตอนของมันอันนี้ข้อมูลของเขาเกี่กังรายง,งานขึ้นเพื่อ บัญหาสินทางเปเพอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์บ่ได้เกิดขึ้นอยู่แต่เฉพาะบ้านดงสวัสดิ์ทวนันแต่เกิดขึ้นในหลายบ้านหลายเมืองทั่วนครหลวงเวียงจันทน์ตัวอย่างเช่นในต้นเดือนเมษาปี2 0 2 3ประชาสวนทานหนึ่งได้อัดคลิปวิดีโอสภาพสินทางบ้านคำหงเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ที่สร้างมาได้เกือบสิป,ปีแต่โครงการก็สร้างประเร็จ ส่วนเส้นทางอยู่บานนาทมเมืองไซธานีนะครหลวงเวียงจันทร์ก็มีปัญหาเส้นทางเปเพ่ส้างความยิ่งยากให้กับประซาสนบ่แตกต่างกัน